สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราสิมาเตรียมของไว้เนาะ หั่นคะน้าไว้ คะน้าหมูกรอบ แล้วก็ถั่วผัดพริกแกง ผัดกะเพรา เราจะเตรียมไว้แบบซี้ซุมื้อเนาะค่ะ นี่ หั่นไว้แช่น้ำมันกรอบแล้วเราก็เอาขึ้น ผักบุ้งไฟแดง ยามมื้อเช้ามาป้าวันก็สิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เตรียมของไว้ ตั้งน้ำซุปไว้ใส่ กินกับทอดหัวกุ้ง หัวกุ้งที่เราอันนี้นะ ที่เราแกะออกจากอันนี้นะ ไปขายนะนะ เราก็เอาหัวมันมาชุบแป้งทอด ไปกินเล่น แล้วก็สิมีส้มตำ เขามาสั่งไว้ อีนางนั่นยังบ่ทันเลิกโรงงานอยู่ เฮ็ดไว้ท่ามัน อือ เตรียมไว้หมูยอนำ หัวเขาสิกินหมูยอนำบ่ มื้อนี้ก็โครงไก่ให้หมาคือเก่า เตรียมโครงไก่ให้หมาคือเก่า สามอัน เตรียมไว้ให้มันเรียบร้อยเนาะ ถ้าเราบ่เตรียมไว้มันก็สิยุ่งยากอะนะ เฮ็ดไว้ให้มันเรียบร้อย นี่แหละ ครัวป้าวันก็สิจั่งซี้ล่ะ ดีกว่าเราจะทิ้งนะ ถ้าเราทิ้งไป ถ้าเราทิ้งไปเราก็สิบ่ได้กินนะนะ ดีกว่าเรา อั่น เก็บไว้เราก็กินได้ จิ้มน้ำจิ้ม กินไก่ก็แซ่บ กินกับส้มตำก็แซ่บ หัวกุ้ง เราบ่ต้องทิ้งมันมีคุณค่าเราก็กิน เราไปซื้อเพิ่นมาก็แพงเนาะ สองร้อยโลหนึ่ง ปลาหมึกก็โลสองร้อย กุ้งก็โลสองร้อย <coughs> ป้าวันก็สิทอดไว้ก่อน คันเราอยากกินเราก็กิน เราบ่อยากเราก็บ่ต้องกิน เฮ็ดไว้จั่งซี้ล่ะ ลูกค้าก็มาเรื่อยเรื่อยก็พอได้อยู่ ไลน์ แมน ก็มา แต่ ไลน์ แมน น่ะมันสิบ่ได้หลายดอก เขาหัก เขาหักเปอร์เซ็นต์เราไป ก็สิได้ขาจรเราเลาะเลาะแหละแหละแถวนี้ ก่อมปะแกมไปน่ะเนาะ พอเราอยู่ได้ก็อยู่ไป ดีกว่าเราอยู่ซื่อ อยู่ซื่อเราก็บ่มีประโยชน์อิหยัง ทำมาหากินบ่ขี้คร้านเราก็บ่อดตายดอก สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันแหน่เด้อ เอฟ ซี รูปหล่อสุดสวยทั้งหลาย บ๊ายบาย